ให้เสียงภาษาไทยโดย BOSSUN นี่คือรูปร่างใหม่ของทีมิอัสอย่างนั้นเหรอ <laughs> ทำได้ไม่เลวนี่ อีกสักยี่สิบปี ก็น่าจะเปลี่ยนมาใช้ตำราที่ชูโครสใช้อยู่ตอนนี้ได้ Albedo เจ้าชายแห่งชอล์กขาว ฮึบเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ ยะ จงเบ่งบาน ยา ช่วงเวลาแห่งการถือกำเนิด จักรวาล คือแก่นแท้ของห้วงอวกาศอันดำมืด โลก คือที่กักเก็บความทรงจำของกาลเวลาและสิ่งมีชีวิต ดิน คือต้นกำเนิดของการเล่นแร่แปรธาตุ และเป็นรากเหง้าของชีวิต ชอล์ก ไร้ซึ่งการปนเปื้อน คือวัตถุดิบของมนุษย์ ในยุคดึกดำบรรพ์
Albedo หนูมาแล้วค่ะ
คครี โยนไปตรงนั้นไม่ได้นะ